แตกหนึ่งแตกหนึ่งตรงนี้ ล้มหนึ่งล้มหนึ่งสวย ล้มหนึ่งหัวโดนหัว
Triple kill.
โอ้ยที่ฉลามบุกไหว เฮ้ยมึงกระโดดลงที่เดียวกูเหรอวะ <laughs> เจอกูน้อย <laughs> ค้างไอ้เหี้ย แน่ กลับมาแล้วครับผมนะกับวัยรุ่น Free Fire ครับผมนะ คือไอ้รหัสเนี้ยผมพูดก่อนนะครับว่าผมเนี่ยก่อนหน้านี้ผมได้ทำการเติมไปนะครับผมนะ ประมาณ 7,000 กว่าบาทนะครับแล้วก็ ซื้อชุดซื้ออะไร ไอ้ต้นกำเนิดการเล่น Free Fire ตอนแรกผมโหลด PUBG กัน PUBG เนี่ยมันจะมีเป็น เห็นมันชุดใหม่มาคือ Transformer เฮียโคตรเท่แล้วผมเนี่ยชอบบัมเบอร์บีกับออปติมัสพรามมากตอนนั้นผมพูดก่อนว่าผมป่วยอยู่ที่โรงพยาบาลและมีน้องคนหนึ่งทักมา บอกว่า พี่ ถ้าหากว่าพี่เนี่ยในรหัส PUBG พี่เนี่ย มีชุดเบฟครบ3เซต ผมจะขอซื้อต่อเลย100,000เฮียกูแบบ เฮ้ย เอาดีๆกูยิ่งเซียนอยู่นะกูยิ่งแบบช่วงนี้กูช็อตตังค์ด้วยไงกู gambling เยอะไปหน่อยไงกูช็อตตังค์ด้วยไงอยากได้ตังค์เยอะไงกูเซียนตังค์ไงปั๊บ ผมเข้าไปดู สรุปใน PUBG ผมเนี่ย ไม่มีชุดเซ็ต มันมีเบฟก็จริงแต่ผมเติมไม่ไหวตอนนั้นผมยอมรับเลยว่าช็อตนะครับผมก็จะกลับผมก็ไปดูว่าเฮ้ยกูกลับไปเล่น PUBG ดีไหมเพราะว่าแฟนผมก็เฝ้าผมอยู่ด้วยผมก็กลัวแฟนเบื่อแบบชวนหาอะไรเล่นอย่างเงี้ยปุ๊บ แฟนผมก็ บอกว่า PUBG อ่ะหนูไม่เคยเล่น แต่เขาเคยเป็นวัยรุ่น Free Fire มาก่อนโอ้โหอ่ะเดี๋ยวให้ดูเป็นนี่นะรหัส Free Fire แฟนผมนี่พาไปดูหูดูคนกดไลค์ดิ1,000 กว่าธรรมดาที่ไหนอ่ะ นี่รหัส Free Fire แฟนผมนี่โอ้โหโคตรเท่เฮ้ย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 อะไรวะหน้า มันเชี่ยอะไรวะหน้า เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมีบัตรไฟด้วย ที่นี่คือรหัส Free Fire แฟนผมนะครับผมนี่ไอ้อะดูโคตรเท่ตัวโคตรเท่แล้วโคตรโหดโคตรตึงดูยศดิยศแบบ3บั้ง silver นะครับผมนะ <coughs> ตอนแรกผมเล่น PUBG กันนะเอา PUBG กันนะขออนุญาตที่พูดวกไปวนมานะพอดีเพิ่งหายป่วยไง วกไปวนมาปุ๊บ ผมโหลด PUBG ผมว่าจะเติม PUBG เพราะผมโดยส่วนตัวเนี่ยผมชอบ PUBG มากผมเล่น PUBG ผมเคยแข่ง PUBG ใช่ไหมเป็นทัวร์นาเมนต์ที่แบบให้อินฟลูเอนเซอร์มาแข่งกันตอนนั้นผมชอบมาก แล้วก็ผมเคยแบบว่า เล่น PUBG คอมด้วยผมชอบมาก PUBG คอมผมเติมเยอะ แล้วก็ PUBG ในโทรศัพท์ผมก็ชอบ PUBG โทรศัพท์ถ้าหากว่าเราเล่นในคอมใช่ปะมันก็จะทำให้แบบเจอคนในคอมเหมือนกัน ผมก็จะไปเอาชุดผมดูให้มีชุดอะไรสวยๆบ้างวะมันก็ไม่มีชุดอะไรสวยไม่มีชุดอะไรอลังการไงผมก็ดูละแต่ชุดผมมันมีชุดเบฟอยู่มันจะมีชุดมัมมี่ของ PUBG หนึ่งโคตรเท่เลยปุ๊บ <coughs> ผมก็อยากได้ แต่ผมมองละปืนมันไม่มีแสงไงปืนไม่มีไฟอ่ะปืนไม่มีแสงอ่ะกูอยากได้ปืนมีแสงใจผมอ่ะ อันนี้ขอคลิปนี้ขออนุญาตเกริ่นกันนะขออนุญาตเกริ่นไปเรื่อยกันนะคลิป Free Fire นานๆกลับมาทำทีขอพูดให้หมดเปลือกก่อน <laughs> ผมก็เลยถามแฟนแฟนบอกว่าเล่น Free Fire ด้วย อ่ะผมก็เลยโหลด Free Fire มา โหลด Free Fire มาปั๊บเข้าไปดูใน Lucky Royale ไอ้เชี่ยกูซื้อเละเลยท่านผู้ชมกูบอกเลย นั่นผมกดแพ็คนะผมกดอย่างเดียวผมเติมอย่างเดียวแพ็คเนี้ยกูเติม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 แพ็ค1,800เนี่ยกูเติมเติมเติมคือถ้าไม่พอเนี่ยกูกดผมไม่รู้กดกี่ทีแต่จำได้วันนั้นประมาณ4ทีผมกดนะ ผมกดซื้อเชี่ยหนาไม่รู้นะครับผมนะแล้วมันก็มีอันนี้มาใหม่ผมไม่ได้ซื้อนะอันนี้ไม่ได้ซื้อแต่ความเจ๋งคือผมรู้สึกว่าตัวเองโชคดีมาก เพราะว่ามันจะมีไออันหนึ่งที่มันได้รถอ่ะผมกด2ทีได้เลยเว้ย ที่มันได้รถคันเนี้ยอันนี้รถคันเนี้ยผมกด2ทีนะแม่งได้รถเลยผมงงเลยอะนะครับแล้วก็อันนี้ผมก็เอาตัวนี้มาไอตัวขาว ไออสูรคริสตัล นะครับผมแล้วก็เอาตัวนี้มาด้วยนี่ของอันนี้เอานี้มาหนึ่งเอานี้มาหนึ่งเอาดาบมาหนึ่งเอาบังเกอร์มาหนึ่งใช่ไหมเอานี้มาหนึ่ง แล้วก็ ผมไออันเนี้ยคนกดไลค์20,000เลยนะแม่งเบียวจัดแม่งเหมือนตัวอะไรหรือว่าไอเบียวเนี่ย แม่งเหมือนไอกาโร่อะ ไอกาโร่อะที่แม่งอยู่ในวันพันแมนอะไอเชี่ยแม่งเหมือนมาก มันเหมือนกับไอโบลอนด้วยไอโบลอนอะไอตัวตาเดียวมันเหมือนมากแม่งเท่มากคนกดไลค์นะ26,000ผมคิดว่าไอเชี่ยเนี่ยแม่งคนต้องชอบเยอะมากแน่แต่ผมมันยังไม่ได้กดเติมไงผมมาเติมเอานี้เห็นไหม54,000คนไม่กด54,000ผมเลยคิดว่าคนน่าจะชอบนี้มากกว่าส่วนนี้คนกด15,000แล้วผมชอบเดี๋ยวมันเท่เห็นปะมันฟรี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 กลับมาแล้วก็อันนี้ นี่อันนี้ผมว่าอยากได้เหมือนกันอันนี้แม่งยังไงไม่รู้เลอะเทอะอันนี้ไมครับ ผมก็ว่าแม่งก็เลอะเทอะมัมมี่แม่งเท่แม่งดูดพลัง มัมมี่ผมไม่แน่ใจว่าของใครทำก่อนนะครับจีกับ Free Fire แต่ว่า แม่งเอาตรงนะ ผมแม่งไอ้นี่หมดเลย ผมชอบทั้งสองฝั่งเลยนะครับผมนะ มันมีมัมมี่ที่ skin สวยมากถ้าเป็นของ PUBG ใช่ปะ กูชอบจัดเลยแล้วก็มีอันนี้อันใหม่อันนี้คือผม เพิ่งเข้ามาตอนนี้นะแบบมันด้นสดนะยังไม่รู้ว่าจะทำคอนเทนต์เลยแต่มาพูดกะจะมาพูดให้ฟังว่ากูจะเล่น Free Fire นะกูจะมาทำคลิป Free Fire นะอะไรเงี้ยนะครับผม <laughs> ก็รอดูกันไหมก็ไม่รู้นะแต่ก็เดี๋ยวทำให้ดูนะเพราะว่าน้องๆก็ขอให้ผมทำคลิป Free Fire เยอะมากนะครับผมมีเด็กน้อยที่เล่นวันพีชนั้นอะไรเงี้ย ขอให้ผมทำคลิป Free Fire เยอะมากสุดแล้วแต่ก่อนจะไปเริ่มกันนะครับผมใครที่ยังรอวันพีชอยู่นะครับผมอย่าลืมได้ฝากรหัสดองซอมบี้รัชด้วยครับผมนะฝากด้วยนะครับผมนะใครที่เล่นแบบ Wuthering Waves ใช่ไหมแล้วแบบว่ายังไม่มีรหัสเริ่มต้นเนี่ยก็ตรงตามช็อปนะตรงตามช็อปก็จะมีเป็นรหัส Wuthering Waves Cookie Run Kingdom ผมชอบมาก Cookie Run Kingdom นะชอบแต่เล่นไม่ค่อยเป็นแต่ที่ชอบสุดคือ Cookie Run Tower Adventure อันนี้ชอบมากCookie Run Oven Break อันนี้ชอบมากเลยนะครับผมในตูมตามมีในแมมมอสก็ยังมี Blox Fruits แต่ว่าเห็นแมมมอสเนี่ยเขาบอกมาว่าชี้แจงมากับผมนะครับเขาบอกว่าตอนนี้พังแล้วนะครับผมนะรหัสพังไหมใช่ด้วยร้านพังด้วยใช่ด้วย นะครับผมนะแต่ก็ ยังไปสุ่ม Robux กันได้อยู่นะแมมมอสเนี่ยสุ่ม Robux ยังมีโอกาสได้ 10,000 Robux เหมือนเดิม นะครับผมนะโอเค อูฝากซะนานเลยอะและเนี่ยถ้ากดไปเนี่ย ของระบบของ Free Fire ผมพอรู้นะจากที่ผมกดมาหลายตู้ใช่ปะ กดมาน่าจะเป็นหมื่นอ่ะผมบอกแค่นี้ว่าจะน่าจะเกือบหมื่นที่ผมเติมอ่ะนะครับผมนะ มาที่แลกเปลี่ยนมันนี่เห็นไหมเวลากดปุ๊บมันจะได้เป็นเรื่องของใบนี้แล้วแม่งก็มาแลกอันนี้นี่เอามาแลกพวกนี้ ที่ผมอยากได้อันนี้ก็ไม่อยากได้อันนี้ก็ไม่ได้อยากได้นะครับผมอันนี้ กระเป๋านี่อันนี้น่าสนใจหน้ากากชอบหน้ากากชอบแต่เนี้ยหัวทองว่าแม่งเห็นเด่นไป หัวทองเนี่ยสมมติเดินเดินอยู่อ่ะหัวมึงทองมาอย่างเงี้ยไอ้ที่โดนลากบัว หายเลยนะเอาจริงอะ อันนี้มันเท่อยู่แล้วผมชอบนะถ้าเป็นอันนี้ผมชอบมากเลย ถ้าเป็นตัวนี้ผมชอบโคตรเลยผมชอบจัดเลยอ่ะเดี๋ยวลองดู นะครับผมเดี๋ยวลองดูว่า จะต้องใช้กี่เพชร 15,800 ใช่ไหม เดี๋ยวผมจดไว้ก่อนใช่ไหม ผมจดก่อนปุ๊บอ่ะ 15,850 เพชรที่มีอยู่ตอนนี้โอเคกดไปครับผมไม่ต้องบอกครับ100ซุ่มกดคลิกไปเลย skip โอ้โหดีได้มา17ไป skip ป่ะ เฮ้ยอย่าบอกชุดแดงจะแข่งปี้โอ้โหกระเป๋ามาก่อนครับผมนะ ชุดแดงยังไม่มาครับผมอุ้ย29โทเค็นเลยเหรอ มึงจะบ้าหรือเปล่าไอ้กระมังปุ๊เข้ามาครับผมนะปุ๊เข้ามาครับผมนะบวก13ครับผมนะปุ๊ระเบิดขวดเข้ามาเฮ้ยอย่าบอกว่า เอาลูกซิงชิงกระเบล แล้วกูเปิดได้เลยปะล่ะกูเปิดได้เลยไหมถ้ากูเปิดได้เลยก็ดี skip ปักโตะครับผมอุ้ยเฮียซ้ำไอ้สัตว์พอละ100ต้องใช้เท่าไหร่219อ่ะเดี๋ยวลองกดไปก่อนเดี๋ยวลองกดไปก่อนเดี๋ยวมาแลกทีหลังนะครับผมนะอุ้ยใช้ไปแล้ว800เพชร skip ปักโตะเฮ้ยอย่าบอกว่า ยัง ถ้าเขาทำแค่ให้กูตกใจเฉยๆนะไอ้งามไส้สกิปปักโตะสกิปปักโตะเข้ามาสกิปปักโตะเข้ามาครับผมสกิปปักโตะเข้ามาสกิปปักตีเข้ามาสกิปปักตังเข้ามาสกิปปังเต้เข้ามาเฮ้ยยังไม่มาว่ะ200แล้วนะไอสัตว์สกิปปักโตสโกปังเต้หน้ากากก็ยังดีเฮียหน้ากาก มาไหม โอ้ปืนอีกไอสัตว์เอ้ย หน้ากากไม่มาเลยโอ้โหกระเป๋าอีกพอแล้วพักแล้วไอ้เหี้ย219กับ99แล้วแม่งไม่มาให้กูเลยอ่ะกูกดไปอีกทีอ่ะปั๊บ ปั๊บอัพ โอเคพอแค่นี้พอกูแลกเลยครับผมนะ เอาหน้ากากไอ้ฟอนต์แมนหรือว่าเอาไอ้หน้ากากแขกหรือว่าไอ้ VIP เนี่ย ถ้าใจผมชอบนะ ผมมีกระเป๋าหมูใช่ป่ะผมอยากได้นี้มันสวยไงอ่ะผมเอา ไอ้เหี้ยนี่ต้องเอาอยู่แล้วมันเท่ไงเออกูต้องเอามึงอยู่แล้ว ไอสัตว์มึงเท่ชิบหายผมเล่นเป็นไอ้มังกี้คิงนะวูคองนี่ เชี่ยโคตรเท่มีหน้ากาก3อันเลยวะ เจ๋งจัดนะครับผมมันแจกเป็นเรื่องของชุดโกโกวาด้วยนะท่านผู้ชม ทางเกมอ่ะเดี๋ยวให้ดูเนี่ยตรงนี้ใช่ไหม เนี่ยผมได้ชุดโกโกวาไปเลยผมรับมาละ เออแดกแม่งเรียบร้อยละแล้วก็ไปเรื่องของ ไป Lucky Royale เหมือนเดิม กูยังอยากได้ไอ VP หรือไอฟอนต์อยู่วะ ถ้า VP แม่งเป็นกวางเรนเดียร์ไงผมกวางเลี้ยวหลังผมชอบกวางเลี้ยวหลังเลยถ้ากวางเลี้ยวหลังอะเวลามันอย่างเงี้ยแล้วเขาหันหน้าเงี้ยโอ้มันดีนะ ผมชอบนะ เออผมชอบอะไรของกูว่าเล่นเหี้ยฟอนต์แมนมันก็ดำไงฟอนต์แมนมันก็ดำไอเชียลองกดอีกหน่อยลองกดอีกหน่อยเผื่อแม่งได้2อันเลยปึ๊บป๊อป ผมว่ายังไงเนี่ยก่อนที่ถึงอันต้องมีตัวเนี่ยพอละมันไม่ได้ละ ยังไงต้องได้อีก1อันแน่ๆผมมั่นใจละก่อน99กูว่าละได้แน่นอนไม่ใช่ลูกซองแน่ๆลูกซอง กดไปปึ๊บ มาแน่ๆลูกซองกูว่าละ เฮ้ยไอ้เหี้ยนี่ซ้ำไอ้สัตว์เอ้ย เวนอะไรเอ้ย ไม่น่ารีบแลกเลยดิแป๊ะจบเลยชีวิต919 92 18 200ใช่ไหมโอเคเอาให้ได้200ก่อน อ่ะพอละแค่นี้พอละเพชรกูเหลืออยู่โหกูหายไป 7,000 เพชรเฮีย ผมอาจจะแบบว่าไม่ค่อยมีความรู้ Free Fire อะไรอย่างงี้นะพิมพ์บอกได้คอมเมนต์บอกได้อันนี้ขออนุญาตด้วยนะขออนุญาตด้วยนะ ขออภัยจากใจจริงขออภัยใจจริงนะน้องๆหนูๆที่ดูอยู่แบบเฮ้ยพี่แป๊ะเหี้ยใช้ cash เปลืองว่ะ สอนได้อย่าเพิ่งด่าอย่าเพิ่งด่านะครับผมสอนก่อนสอนกูก่อนนะครับผมนะเออกูได้ชุดโกโกวาด้วยนี่หว่าไอชุดโกโกวาเนี่ย แม่งมีให้ซื้อแพ็คผู้เล่น456อันนี้เห็นไหมแล้วผมได้ส่วนลดอะ 75% ได้บังเกอร์มาหนึ่งใช่ป่ะอ่ะบังเกอร์โกโกวา 15,000 แต่แม่งไม่ได้ชุดโกโกวาโจทย์อะถ้วยอัคนี มันคือถ้วยเชี่ยอะไรก็ไม่รู้นะครับผมนะกล่องอันนี้แม่งได้นี้ได้ที่ตีบวกต้องซื้ออยู่แล้วอันเนี้ย อ่ะผมซื้อไอ้456ไปแล้วกันผู้เล่น456ปั้ง โอเคกูซื้อเลย เปิดเลยครับผมนะยังไม่ใส่ เฮ้ยมันได้แค่อันเดียวเหรอ โอ้โหกูกดอีกไอ้สัตว์อย่าได้เพชรนะมึงอย่าได้เพชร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 โอเค70ดีไม่ได้เพชรกันยาถ้าได้เพชรกันยามาไม่เจรจาเลยนะจ๊ะ ยังไงกูต้องเอาไอ้เหี้ยนี่วะเนาะ เนี่ยไอ้เนี่ย แต่นี้มันซื้อกี่อันซื้ออันหนึ่ง10กล่องเลยเหรอ เฮ้ยเอาดี ยังเหลือ 80% อยู่โอ้ยยังเหลือ 80% อยู่โอเครางวัลทั้งหมดมีอะไรบ้าง รางวัลทั้งหมดแม่งไม่มีชุดโกโกวางเหรอวะ โอ้แม่งมีคอบราเคอันนี้ มีตีเติร์ด มันไม่มีชุดโกโกวาวะอันนี้ไอ้ไหล ไอ้เสือสมิงครับผมนะกินกล่องแก้วโอ้ ผมว่าคงได้แค่เอาบังเกอร์มั้ง คงจะได้แค่บังเกอร์นะท่านผู้ชมว่าปะ เนี่ยบังเกอร์เนี่ย149ซื้อไปเถอะ เพื่ออะไรวะแปะ กูก็ใช้บังเกอร์ไม่ค่อยเป็นนะเวลาเล่นเกมเข้าไปเนี่ยกดบังเกอร์ไม่ค่อยเป็นนะครับผมไปอีกที่ ว่าได้9โอ้75โอเคสมมติว่าผมกดอันนี้ไปปึ๊บอ่ะพอแล้วผมก็รี56อันเว้ยเยอะอยู่วัยรุ่น อย่าเป็นเทสนะโอเค70เยี่ยมอ่ะผมลองรีนะ อันนี้มันคุ้มป่าวะเนี่ยมันได้อะไรวะตั๋วกลางอะไรก็ไม่รู้เนี่ย บัตรเปลี่ยนชื่อเฮ้ยอันนี้นะอันนี้น่าสนใจวะกูมี1ว่ะ อ่ะสมมติผมรีปึ๊บ โอ้โหถ้ารีคือได้ของพวกนี้เหรอ ชุดเสือสมิงไอ้เหี้ยกระเทแล้วเนี่ย อู้ชุดเท่ชิบหายเลยวะ ชุดผู้หญิง ว่าอะไรวะเอาผู้หญิงก่อนแม่งมีไฟตรงไหลด้วยเชี่ยเท่ชิบหายกูชอบ อันนี้กูซื้อเละเลยท่านผู้ชมขออภัยด้วยนะกดไป9เพชรกูว่าเอา 80% เชียร์เสือสมิง นี่คืออะไรวะเนี่ยไอ้ไข่เนี่ย ระเบิดไข่โอ้ไม่ต้องแล้วมั้ง โอ้โหแล้วไม่มีนี่ด้วย ถ้ารีทีได้9เพชร หมดละว่าไม่คงไม่ต้องเอาแล้วนะท่านผู้ชมอ่ะลองรีอีกทีปึ๊บ ลูกตาเอามาทำไมลูกตาเบียว โอ้โหได้ชุดได้แอคท่ารถเหรอ รถมีอะไรมั้งรถ กระโดดขึ้นมาปุ๊บแล้ว บิดออกมาเฮ้ยเท่อยู่นะ เฮ้ยอันนี้ชอบนะเอานะ อันนี้นี่โอ้นี่ดีเจโยโยโยว่าแมงกะไซดีกว่าไป แมงกะไซแบบแม่งเท่ดิ กูซื้อไป นะครับผมนะพอละผมว่าเอาประมาณนี้พอละ เปลืองละเฮียลองดูได้เท่าไหร่ถ้าได้9เพชรผมไม่เล่นต่อ อ่ะ แต่ถ้าไม่ได้9เพชร กูต้องเล่นต่อไงอ่ะโอเคกูเอาต่ออ่ะ104กับอ้าวมันจะให้กูใช้ให้หมด อ่ะถ้าได้9เพชรผมเลิก มันจะให้กูเล่นต่อเว้ยเอาจนได้ป่ะท่านผู้ชม ปั๊บ โอ้โหชุด มันเป็นชุดนี้มันไม่ค่อยเท่นะผมมีอะไรบ้างเนาะผมเหลือแค่ชุดนี้อะ แล้วก็เหลือแค่นี้20กับเต้นอันนี้อะไรอ่ะ เอามาทำใหม่วะเนี่ย ชุดนี้ เอามาทำไมวะชุดนี้กูอยากรู้ มันเท่เหรอวะเนี่ย เอาไหมท่านผู้ชม น้องๆคิดว่าควรเอาไหม หลังจากลงคลิปนี้6วันไปเดี๋ยวคอมเมนต์บอกว่าควรเอาไหมชุดเที่ยเนี่ย199เพชรอ่ะ ควรเอาไหมตอบหน่อยดิ <laughs> เดี๋ยวผมรีบลงคลิปนี้แล้วก็เม้นบอกหน่อยนะว่าผมควรเอาไหม อ่ะเสือแต่คลิปนี้น่าจะประมาณนี้นะครับผมนะแม่งมาพามาสุ่มโกโกวาเอ้าแล้วแม่งไม่มีโกโกวานี่หว่าไอชุดเสื้อฟุตบอลนี่ก็เท่นะเว้ยอันเนี้ยบูล็อกอ่ะ ผมไม่รู้ว่ามันใช่บูล็อกหรือเปล่าแต่กูคิดว่าน่าจะใช่บูล็อกตัวอันที่ผมอยากได้ในนี้คืออะไรรู้ป่ะ คือไอ้หน้าเนี่ยแหละผมอยากได้หน้าแม่งเดียวเนี่ยอยากได้แค่ตาแม่งเดียวลูกตาแม่งแบบเป็นไฟบรรลัยกันลูกตาแม่งอ่ะ อยากได้แค่นั้นถ้าจะเอาจากกล่องเนี่ยนะผมอยากได้แค่นั้น ถามว่าคุณแม่เบอร์8ด้วยคือกูต้องเบอร์10อย่างผมนี่ต้องเบอร์10ผมชอบเบอร์10ไง นะโห1กับ0ไง เฮ้ยอันนี้ก็ยังไม่มีไอ้ท่าเต้นเนี่ยไอ้ท่าเต้นกูมียังวะ กูยังไม่มีสีม่วงไอ้หน้าบึ้งเนี่ยกูยังไม่มี ถ้าจะเอาทุกสีกูก็รวยป้าเอาจริงนะกูก็ต้องว่างจัดอ่ะ โห19อ่ะแลกไป แลกไปเลย กูแลกหมดอ่ะนะครับผมนะอันนี้ที่แลกได้อันนี้เอาไปก่อนนะครับผมนะ โหน้องหมาทองอีก ประมาณนี้คลิปนี้ขอบคุณมากๆเนาะไอ้ชุดโกโกวาผมอยากรู้อย่างหนึ่งว่าจะหาที่ไหนวะมันให้ฟรีชุดโกโกวาก็จริงเว้ยแต่ว่า แม่งไม่มีให้กูกดเติม ราคาแลกเปลี่ยนเนี่ยวะอ๋อนี่ไง มันจะจำกัดการซื้อ1ครั้งด้วย โทเค็นไม่พอ เชี่ยแล้ว เอาโทเค็นที่ไหนวะเนี่ยท่านผู้ชมคือต้องมีโทเค็นต้องทำภารกิจว่ะ กิจกรรมรายวันโอ้โหต้องรับโทเค็น บ้าแล้วทำ damage เหรอ อุ้ย อยากได้ชุดโกโกวาจัง อยากได้ชุดโกโกวามาแล้วลูกจะอุ้ยน่ารักอ่ะ แต่เขามีแจกอยู่นะ พาไปเล่น เดี๋ยวพาไปเล่นตาเล่นให้ดูตาหนึ่งไหมเมื่อก่อนเคยทำคลิปอยู่สมัยทำช่อง ดูดแหนมไปเรื่อยอ่ะใช่ไหม ผมเคยทำ Free Fire อยู่ไอ้เหี้ยแล้วเป็นปมเลย แอคไงแบบว่าเล่นทำทรงแอคไง <laughs> ทำทรงแอคแต่เล่นกากไอ้เหี้ยโดนยับเลยนะผมคอมเมนต์ลั่นเลยเหี้ย ถามว่าผมใช้ชีวิตมาถึงตรงนี้คอมเมนต์ยังมีแบบมีผลอยู่ไหมไม่ค่อยมีผลละแต่ก็ไม่อยากให้ลั่นไงไม่ค่อยอยากให้เมนต์ลั่นเท่าไหร่เฮ้ยค้างเฮ้ยโกโก วา
The true clash is upcoming
กูซื้อเลยครับผมไปรุ่นนี้มา
between me and Horizon.
แล้วลูกจ้าชุดโกโกวาที่หนูอยากได้โกโกวาที่หนูอยากใส่
I'm special enough to be the chosen one.
โกโกวาที่ไม่ซื้อมีดา
I'm special enough to be the chosen one.
เฮ้ยเขา ทำยังไงอ่ะ วู้นี่แอคหน่อยแอคหน่อยเขาจอคูจอคูจอคูจอเอาเฮ้ยไปเฮียมันแต่เล่นอยู่นั่นแหละ <laughs> กูว่าทางเนี้ยแม่งมีคนมานั่งไงมาจริงแล้วโอ้ยไอตัวทองมาด้วยเฮียกูว่ากูแตกแน่เลย ตั้งบังเกอร์ไงไว้สัตว์ตั้งไม่เป็นมาขอโทษด้วยท่านผู้ชม โอ้ยมันยิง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  กระโดดยิงกระโดดยิง อุ้ยไม่ได้ลากหัวท่านผู้ชมขอโทษด้วยไอ้สัตว์เกือบแตก แตกหนึ่งแตกหนึ่งแตกหนึ่ง โอเคแตกหนึ่งแตกหนึ่งแตกหนึ่ง
First blood.
เฮียข้างบนว่ะอยู่ข้างบนว่ะ เฮียเดี๋ยว พันยาก่อน เฮียตึกตักตึกตักตึกตักเอ้ยเพื่อนกูขึ้นเพื่อนกูขึ้น
Double kill.
เพื่อนกูยิงเพื่อนกูยิงหัว ลูกกระสุนจะหมดคิวเฮ้ยเพื่อนเราเก็บหมดไอ้เหี้ยเพื่อนเราเก็บหมดอ้าวกูเพื่อนกูโหดว้าวว้าวกูกากไอ้สัตว์
Triple kill.
สบายใจเฮ้ยอย่างน้อยก็ซื้อปืนได้อยู่วัยรุ่น
You may have brawn,
เอาปืนอะไรดีวะปืนที่อัปเกรดได้
but I have the brains.
ไอ้เหี้ยไม่มีปืนที่อัปเกรดได้เลยวัยรุ่น เฮ้ยอันนี้มันเจาะเกาะวะ เจาะเกาะวะมีลูกซองเหรอวะลูกซองไม่มี โหอูซี่ อ่ะเอานี้แล้วกันเฮ้ยเอาเกาะเอาเกาะเอาเกาะ ซื้อเกาะ เอาไปเอาปืนเดิมปืนเดิมไป ไปเร็ว กึบเข้ามา ที่วางบังเกอร์ไงวะทำไม่เป็นวะ มันคงไม่มาทางนี้มั้ง ถ้ามากูก็ตายไงง่ายๆ เฮ้ยมาเพื่อนเราแล้วเพื่อนแล้ว เฮียโดนว่ะ หนีกัน ออกมานี่ ล้มหนึ่งล้มหนึ่งสวย เพื่อนเราล่วง ล้มหนึ่งหัวโดนหัวสวยสวยสวย
First blood.
มันตั้งบังเกอร์ไงว่าตั้งไม่เป็นว่ะ สวย อุ้ยไอ้เฮียโกโกวาข้างบนวัยรุ่น
Double kill.
โดนยิงหัว ปล่อยตายเลยเพื่อนข้างบนอย่ายอมโอ้ เพื่อนกูโหด <laughs> มาแล้วลูกยาชุดโกโกวาที่หนูอยากได้
You may have brawn,
นะครับผม
but I have the brain.
อุ้ยพีเนตี้ อาสกานี่น่าจะโหดสุดแล้วนะ วิ M14 เหรอ
ขอบคุณนะ
เอาสกาแล้วเลื่อนขั้นสกาดีกว่า เออเฮียสกาแดงด้วยนี่สกาฉลามบุกสกุกตาม มา ยิงให้ขี้ปั้นเลยมึงเจอฉลามบุกมา ไปครับเพื่อนรออะไรอ่ะ ตัวไปไปเรื่อง ไปเฮ้ยแม่งยิงเลยเว้ย ลกไอ้เหี้ยลก โดนครับผม อุ้ยโดนเหี้ยโดนหัวไอ้สัตว์ แม่นเกินวัยรุ่นยาพันยาด่วนเลยไอ้แม่ย้อย พันยากูแตกเลยเว้ยเพื่อนกูเก็บหมดเลยเว้ยเฮ้ยเหี้ย โหดไปวัยรุ่น
First blood.
เพื่อนกูโหดเกินวัยรุ่น เฮ้ย เพื่อนกูมันจะโหดเกิน กูจับไปสอง
Double kill. Triple kill.
อุ้ยที่ฉลามบุกไหวสัตว์ ว่ากันดาฟอย คนละเกมกันนี่ มา
You may have brawn.
โอ้ยเอาว่ะแม็กว่าแม็กมิราเคิลว่ะวัยรุ่น เฮ้ยแดกขนม
ของอยู่นี่
มากินเห็ดกัน
ขอบคุณนะ
ใส่หมวกก่อนหมวกเต็มหมวกเต็ม แต่ระเบิดน้ำแข็งมังกรอันนี้คือบังเกอร์วะใช่ปะ บังเกอร์ตั้งไงอันนี้เหรอบังเกอร์เหรอใช่ปะ อันไหนคือบังเกอร์วะท่านผู้ชม เฮ้ยมันยิงมันเริ่มยิงเลยว่ะ แอบดูก่อนมันอยู่ไหนวะ ผมอยู่ฝั่งนู้นกันวะกูมาเอาของเว้ย
First blood.
กูยิงซากเพื่อน นี่ไงอยู่นี่
Double kill.
เฮ้ย เกินไปเพื่อนกูยังโหด กูได้เพื่อนโหดเว้ย โอ้โคตรเท่เชี่ยตัวมึงตัวมึงธรรมดาใช่ไหมแต่มึงเล่นเก่งชิบหายเลยวะกูไงจะใครล่ะมึงเอาไลฟ์ไปเลย มึงเอาไลฟ์กูไปเลย มึงมันเทพจริงว่ะพี่ชาย เออ
I see you.
เอาโกโกวาสังหารไปสองเหรอ
I see everything now.
ขอโทษนะท่านผู้ชม ได้แค่นี้แหละฝีมือกู นะครับผมอ่ะใครอยากให้ทำต่อก็คอมเมนต์บอกนะครับผมอย่าท้ากู1-1นะจ๊ะโอเคขอคนละไลค์กำลังใจจ้าสวัสดีครับ